เปลี่ยนบูชอิมเมอร์เฟล็ก เปลี่ยนยาก ไหนตรงไหนเอามาดูสิ ตรงไหนยาก ก่อนอื่นเราเตรียมสปริงล็อกบูชฮาตาริไว้ก่อนจะแข็งเป็นสปริง ของอิมเมอร์เฟล็กจะนิ่ม เดี๋ยวเราเอาของอิมเมอร์เฟล็กออกแล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาของฮาตาริเนี่ย ใส่เข้าไปแทนครับฝาล็อกบูชออกมา มา เสร็จแล้วไปเอาของฮาตาริมาซื้อ Lazada ซื้ออะไรมาก็ได้ฮาตาริเนี่ยมันเป็นสปริง หักเลย หักเลยนี่หักเลยนะ ของฮาตารินี่ซื้อของฮาตาริมา แหละนะครับฮาตาริใส่ไป นี่ ปั๊บ แล้วก็ ใส่ไปทีละข้าง ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างเห็นไหม ทีละข้าง ข้างหนึ่งใส่ไปข้างหนึ่งก็ไล่ลงมาเลยไล่ ไล่ ดันให้มันหุบนิดนึงเนี่ยให้มันหุบนิดนึง แน่เห็นไหมง่ายเลยเนี่ยปิ้นลงมาเลยเนี่ยปิ้นเหมือนปิ้นยางรถอ่ะ นี่ เรียบร้อยต้องเรียกว่าโคตรแน่นนะฮะอย่าไปเรียกว่าแน่นเฉยเลยนะครับต้องเรียกว่าโคตรแน่น นะฮะ ให้ได้ นะครับ ก็ สรุปบทเรียน ของ อิมเมอร์เฟล็ก นะฮะใครที่จะเปลี่ยนไอ อิมเมอร์เฟล็ก อันนี้ ก็หาที่สปริงล็อกบูชของฮาตาริมาไว้นะครับสีดำสั่งซื้อทาง Lazada มี สปริงล็อกบูชฮาตาริ เอามาหัก แล้วก็ใส่ไปอย่างง่ายๆ เสมือนหนึ่งเป็นมืออาชีพจากโรงงาน
Okay. Yeah.